ครั้งนี้ทำไมถึงเป็นครั้งที่สอง นะครับก็ตอนแรกผมคิดว่าเราทำตามประเพณี ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราเราทุกคนต้องทำนะครับแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เกิดจากความรู้สึกจริงๆ ที่เราคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เราจะบวชแล้วนะครับก็ไปหาตัวเองในที่เงียบๆมองดูตัวเองในกระจกบางครั้งผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยกับการที่ต้องต้องเดินตามเวลา นะครับบางทีเราทำอะไรที่มันเร็วเกินไปเราก็รู้สึกว่า มันเหนื่อยแต่ที่ยิ่งทำมันก็ยิ่งช้าลงแล้วก็เวลาก็หมดเร็วขึ้น นะครับผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เราต้องต้องนั่งนิ่งๆบ้าง แล้วมองดูอะไรให้เยอะขึ้นแล้ว ทำอะไรให้เยอะขึ้นบางสิ่งที่เราไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีจริง นะครับผมเชื่อว่าเรื่องของบุญคุณหรือเรื่องของโทษของกรรมของอะไรมีจริงนะครับแล้วก็สิ่งที่พ่อได้รับไปอาจจะยังไม่ได้ทั้งหมด ก็วันนี้ก็มาสานฝันต่อด้วยการที่จะทำให้พ่อได้ทำให้ญาติพี่น้องทำให้ปู่ย่าตายาย นะครับคุณแม่นะครับหรือว่าสิ่งที่เราเคยได้ล่วงเกินเอาไว้นะครับวันนี้ก็ขอทำอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้เต็มที่หรืออาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ขอให้แบบ ได้เยอะขึ้นกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับดีใจที่มีโอกาสได้กลับมาบวชบ้านเกิดตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาสร้างนะครับมาสร้างมาทำ ที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับเราเราทำงานเราหาเงินได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้เลยคือคือบ่อยครั้งที่เราทำ ทำเหมือนทำบุญก็โอเคแต่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอยากทำจริงคืออยากทำบ้านเกิดตัวเอง นะครับแล้วก็พระปรางนาคปลกองค์นี้ก็เป็นองค์ใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งหน้าตักกว้างห้าเมตรสูงสิบหกเมตร นะครับก็เป็นเหมือน <coughs> ตัวแทนของพุทธศาสนานะครับก็ขอเชิญทุกคนมาร่วมทำร่วมกันนะครับชื่อหลวงพ่อพุทธ นะครับพุทธรัตนมงคลหรือว่าหลวงปู่นาคได้สานฝันอีก อีก ต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ส่งบุญตรงนี้ไปถึงทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ถึงพ่อถึงแม่ถึงปู่ย่าตายายให้ได้รับบุญกุศลตรงนี้ทั่วหน้านะครับทุกๆท่านนะครับคือวันนี้บวชเสร็จปุ๊บวันที่สิบ พรุ่งนี้ก็ต่อเลยนะครับวางศิลาฤกษ์ต่อเลยนะครับยังไงผู้ที่ว่างจากงานหรือว่าผู้ที่เห็นใน Facebook ก็ดีหรือว่าอาจจะเห็นข่าวก็ดีหรือว่าติดตามทางทาง เว็บไซต์ของไผ่เองก็ดีนะครับสามารถเดินทางมาร่วมบุญได้ที่ บ้านสร้างแต้นะครับตำบลพลงามอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับก็ยังรับบริจาคนะครับเนื่องจากว่าการสร้างพระหรือว่าหลวงปู่นาคนะครับใช้งบประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทก็ถือว่าขาดเยอะอยู่พอสมควรก็พยายามหาจากติ๊บหาจาก พี่น้องแฟนเพลงหาจากผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับก็มารวมกันก็อยากให้เสร็จเร็วๆนะครับได้กราบไหว้เร็วๆนะครับขอบคุณมากๆจากใจนะครับก็หลังจากบวชเสร็จนะครับก็หลังจากศึกวันที่สองกรกฎาคมก็น่าจะเริ่มงานอัลบั้มชุดใหม่ต่อเลยอัลบั้มชุดที่เก้านะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่คอยติดตามนะครับยังไงก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันหลังอุปสมบทแน่นอนนะครับกับอัลบั้มชุดใหม่ชุดที่เก้านะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ ดอกอ้อทุ่งทองค่ะ
สวัสดีค่ะการตองถุงเงินค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราปลื้มนะคะปลื้มแทนคุณพ่อคุณแม่น้องไผ่นะคะดีใจมากๆนะคะที่น้องนะคะได้มีเวลาได้มีงานอุปสมบทวันนี้แบบดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติๆเขาด้วย แล้วก็วันนี้เราก็ภูมิใจได้มีโอกาสมาร่วมงานอุปสมบทน้องไผ่ด้วยวันนี้นะคะ ก็ให้น้องกันตองพูดด้วยนะคะ
ค่ะก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะคะที่อายมีโอกาสได้เข้าบวชเนาะพวกเราในฐานะที่เป็นน้องหรือว่ารุ่นพี่พี่อดอเนาะเห็นพี่เขาบวชเนี่ยรู้สึกว่าดีใจค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า เป็นอีกอย่างหนึ่งที่พี่เขาตั้งใจมานานแล้ว ที่อยากจะทำให้กับคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย แล้วก็ทั้งแฟนคลับใช่เพราะฉะนั้นก็ดีใจสุดๆเลยพี่พี่ก็เป็นคนน่ารักด้วยค่ะ
หาเวลายากนะ
เป็นคนที่แบบว่า อัธยาศัยดี
ค่ะเป็นคนนิสัยดีด้วยนะคะก็คือเราก็แบบเป็นคนบ้านนอกคือกันนะคะกับแบบเห็นน้องเขาแบบว่าไปใส่มาใส่ก็คือบางเทื่อนี่คือต่างคนต่างเห็นงานก็คือหน้าที่ภาระแตกต่างกัน
แมน ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยจุดมุ่งหมายอันเดียวกันแต่วันนี้จุดมุ่งหมายน้องได้มีโอกาสได้ ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนั่นก็คือบวชแทนบุญคุณคุณแม่แทนค่าน้ำนมนะคะก็ดี่ใจแทนแบบ
ค่ะ คุณพ่อ ใช
น้องเพิ่นอีหลีนะคะปลื้มปลื้มแทนนะคะแบบว่าเห็นแล้วแบบน้ำตาคลอนะคะคือขนาดเราคือเราเป็นหัวอกผู้หญิงเนาะเห็นคุณแม่เขาคงปลื้มใจมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วน้องเขาเป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดีค่ะน้องน้องไผ่นะคะค่ะสาธุค่ะมื้อนี้นะคะดอกออตุงทอง
ใช่ค่ะ การตองถุงเงินค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ไผ่ด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญน้ำน้องไผ่นะคะให้ได้บุญหลายๆนะจ้า สาธุจ้า
ช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามการเข้าพิธีอุปสมบทของพระไผ่บรรยากาศจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ หลังจากที่ช่วงเช้าได้ฤกษ์ดีทำพิธีปลงผมในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีแล้วนะคะ และในช่วงบ่ายก็เข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนาค คือการสู่ขวัญนาคจะช่วยให้เกิดสิริมงคลดำรงชีวิตอยู่ด้วยความราบรื่น จิตใจเข้มแข็งโชคดียิ่งขึ้น และปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้หายจากสรรพเคราะห์ทั้งปวง ก่อนเข้าสู่พิธีอุปสมบทนั่นเองค่ะ
คืออยากจะบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสได้ได้ได้บายสีแบบแบบภาคกลางนะครับซึ่งในหลายครั้งที่เคยเห็นตามบ้านผมก็จะเป็นบายสีประเพณีท้องถิ่นนะครับก็จะแตกต่างกัน ซึ่งเราก็ได้ฟังแต่ว่าก็ยังเป็นก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่ง ซึ่งทำต่อกันมาช้านานนะครับแต่ละภาคแต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่รู้สึกดีใจ นะครับที่วันนี้ก็ ทุกคนมาร่วมบุญกันเยอะแยะมากมายแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะมีอย่างหลายๆคนก็ ทุกท่านนะครับที่มาผูกแขนก็จะเป็นการร่วมศรัทธาบุญนะครับแล้วก็ ผูกข้อไม้ข้อมือได้เป็น เป็นปัจจัยนะครับเงินทั้งหมดนี้ก็จะ ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับก็จะพรุ่งนี้ก็จะไปร่วมสร้างหรือว่าวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อพุทธศรีรัตนมงคลนะครับวันพรุ่งนี้เลยคือจริงๆแล้วตั้งใจว่าจะบวชวันที่สิบสอง นะครับก็ก็ ว่าจะเข้านะประมาณสักสองหรือสามวันนะครับแต่ว่าด้วยภารกิจนะครับต้องเดินทางไปงานหลายๆที่แล้วก็เมื่อวานก็อยู่จังหวัดสุรินทร์ นะครับก็วันนี้ก็เลย ต้องเลื่อนมาตอนแรกจะเลื่อนมาเป็นสิบเอ็ด นะครับก็บวชไม่ได้สิบสองบวชไม่ได้นี่ก็เป็นวันพระ นะครับก็เลยต้องต้องบวชวันเดียวเลยจบเลย นะครับวันที่สิบก็คือทั้งโกนหัวทั้ง เลี้ยงพระทั้งสู่ขวัญนาคนะครับแล้วก็แห่นาคเข้าโบสถ์เลยจบที่ทุ่มสิบเก้านาทีการบวชพระนะครับต้องบวชเวลาที่เขาเรียกว่าบ้านผมเรียกว่าผีตกป่าหรือเวลาที่แบบว่า ต้องเลยไปแล้วนะครับต้องเป็นกลางคืน ครับสังเกตว่าถ้าเกิดพระบวชเขาก็จะบวชตอนเช้ามืดก่อนสว่างอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็ถือว่ากลางคืนก็บวชได้ครับเป็นเวลาที่ที่พระอาจารย์นะครับที่พระอาจารย์เขาดูฤกษ์ไว้ว่าน่าวันเดียวน่าจะเสร็จประมาณอย่างนี้เริ่มต้นประมาณนี้เก้าโมงแล้วก็ไปเสร็จทุ่มสิบเก้าอย่างเงี้ยนะครับก็ลงท้ายด้วยเก้าน่าจะดีครับผมจริงๆแล้วตั้งใจจะบวชสิบห้าวัน นะครับขอผู้บริหารได้สิบห้าวันซึ่ง หลังจากนี้นะครับหลังจากที่สึกก็จะมีโอกาสได้ไปทำอัลบั้มชุดที่เก้าต่อนะครับแต่ว่าเลิกสึกจริงๆแล้วน่าจะเกินสิบห้าวันนะครับน่าจะเป็นยี่สิบสองวันเพราะว่าบวชวันที่สิบมิถุนาก็ไปสึกเอาอีกทีนึงวันที่สองกรกฎาคม นะครับก็ประมาณยี่สิบสองวัน นะครับก็ถือว่าได้ทำในช่วง ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ตั้งใจแล้วก็การสร้างพระนาคปลกหรือว่าสร้างพระ พุทธศิลปมงคลหรือว่าหลวงปู่นาคนะครับก็จะเป็นเป็นเหมือน อยากให้ดำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนาแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ที่มีจิตใจศรัทธาหรือว่าผู้ที่มี อยากจะทำบุญร่วมกันกับไผ่นะครับสร้างพระนาคปลกสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ก็ดีหรือว่าหลายๆวันก็ดีที่อยากจะร่วมสร้างพระใหญ่นะครับหน้าตักห้าเมตรสูงสิบหกเมตร นะครับก็เป็น ครั้งแรกและครั้งหนึ่งในชีวิตที่มีโอกาสได้ทำก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาทำนะครับเพราะว่าพระองค์นี้ไม่ได้อยู่แค่วันสองวันนะครับก็อยู่เป็นหลายๆร้อยปีถ้าเกิดวันนี้ที่เราไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำก็ยังคงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับก็เชิญชวนกันมาทำบุญเยอะๆนะครับทำที่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำกับไผ่หรือทำที่วัดไหนก็ตามนะครับได้บุญหมดทุกที่นะครับอนุโมทนาบุญสำหรับทุกๆคนด้วยก็แล้วกันนะครับ
และตอนนี้นะคะก็มาถึงพิธีสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการแห่นาคเข้าโบสถ์ค่ะ โดยงานนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยครอบครัวญาติใกล้ชิดมิตรใกล้บ้าน พี่น้องศิลปินรวมทั้งเหล่าบรรดาแฟนคลับ ที่มาร่วมงานบุญของพระไผ่บรรยากาศก็สนุกสนานอย่างที่เห็นนี่ละค่ะ
ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศของงานอุปสมบทของพระไผ่พงศธรซึ่งงานนี้นะครับอบอุ่นมากๆจริงๆเพราะว่าเต็มไปด้วยญาติพี่น้องเหล่าเพื่อนพ้องศิลปินนักร้องนะครับแล้วก็บรรดาแฟนคลับที่มากันมากมายจริงๆซึ่งฉายาทางธรรมของพระไผ่นะครับก็คือธรรมานันโทที่แปลว่าผู้มีธรรมเป็นเครื่องเพลิดเพลินนั่นเองครับและวันนี้นะครับแคร์และก็รายการตามติดชีวิตดาวก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับเช่นเคยครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข สี่หกสี่สองห้าห้าห้า นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้านะครับ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ